วันนี้มิสเตอร์แท็กจะพาแฟนๆนะฮะเพื่อนๆทุกท่านนะครับมากินเมนูยอดฮิตของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
คำพูดเดียวเลยคือชูกลิ่นวัตถุดิบหลัก คุณใช้เนื้อกลิ่นเนื้อต้องมาก่อน ใช้ เนื้อมันก็ต้องเป็นมันเนื้อ
อื
ใช้
ม
ส่วนของสเต็ก
ครับ
ก็ต้องนุ่มจุยซี่แบบแบบที่คนอื่นเขาทานกันประมาณนั้น
อืมโหคุณผู้ชมครับคือฟังคุณตังนะครับเล่า คือมันเป็นเหมือนกับรสชาติเฉพาะของที่นี่นะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow
ของ ทางร้าน
no I don't take shit. I got no love
สยามกระเพราคาเฟ่นะครับ
for the fakeness. If you wanna play
ต้องขอบอกเลยนะครับว่ารสชาติไม่ธรรมดานะครับใครที่เคยกินผัดกระเพราอร่อยอร่อยร้านดังๆจากทั่วกรุงเทพหรือทั่วประเทศไทยแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่เคยลองกระเพราสยามกระเพราคาเฟ่นะฮะผมขอบอกเลยนะฮะว่าคุณจะต้องพลาดอะไรสักอย่างนะฮะในเรื่องราวของกระเพรา story กระเพราแบบนี้นะฮะ สวัสดีครับแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยทาง YouTube Channel นะครับวันนี้มิสเตอร์แท็กจะพาแฟนๆนะฮะเพื่อนๆทุกท่านนะครับมากินเมนูยอดฮิตของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ผมกำลังจะพูดถึงร้านผัดกระเพรานะครับวันนี้มิสเตอร์แท็กนะครับมาที่นะครับร้านสยามกระเพราคาเฟ่นะครับสาขาพระรามสามสาธุประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาแฟนๆทุกท่านนะครับเข้าไปนะครับด้านในของร้านแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับ ไปชิมรสชาติของกระเพราที่นี่ว่าเด็ดแค่ไหนนะฮะจริงๆร้านสยามกระเพราคาเฟ่นะฮะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็เป็นร้านที่มีแฟรนไชส์มาแล้ว สามถึงสี่ ร้านแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปชิมกันดูครับ เอาบรรยากาศ เย็นดีครับอ่ะมาเจอเจ้าของร้านพอดีเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ โอ้ยยินดีต้อนรับมากเลยครับถึงที่ร้าน
วันนี้นะฮะเราก็มาที่ร้านสยามกระเพราคาเฟ่นะครับ
ครับ
ที่นี่เป็นสาขา
เอ่อพระรามสามสาธุครับ
สาขาพระรามสามสาธุนะครับตรงนี้มีมีมีจุดสังเกตยังไงบ้างครับ
อ่าใช่ครับ ก็จะตรงข้ามจะเป็นจะเป็นเอ่อเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ
เซเว่นใช่ครับก่อนก่อนถึงใต้ตัดวงแหวนอุตสาหกรรม
หรือใครที่มาก็สามารถที่จะจอดรถตรงนั้นได้เนาะแวะมาทานได้อ๋อ
จอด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 รถในเซเว่นก็ได้ครับได้ครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนนะฮะนี่เป็นเจ้าของร้านชื่ออะไรนะครับ
อ่าสวัสดีครับผมตังครับเป็นเจ้าของร้านสยามกะเพราคาเฟ่สาขาสาธุประดิษฐ์พระรามสามครับไอ้ยสาขาพระรามสามสาธุประดิษฐ์
พระรามสามสาธุประดิษฐ์นะครับผมอ่า
สาธุประดิษฐ์ใช่ ผมมันติดกันก็คือฝั่งหนึ่งก็จะทะลุถึงพระรามสามฝั่งหนึ่งก็ทะลุสาธุตรงนี้เขาเรียกถนนเส้นยานนาวา
มาติดกัน อืมครับผม
อืม
ร้านเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับคุณตังครับ
โอ้เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยครับวันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมา
อืมเพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดเลยครับเนี่ย
ได้ประมาณสิบห้าสิบหกวัน
อ่ะสิบห้าสิบหกวันประมาณนั้น
โดยประมาณอ๋อนะฮะใครที่อยู่ย่านนี้นะฮะสาธุประดิษฐ์นะฮะพระรามสาม มาลองกะเพราที่อร่อยที่สุดนะฮะที่นี่เขาคัดสรรวัตถุดิบที่เน้นคุณภาพสุดๆนะฮะคุณตังได้ พูดคุยในข้อมูลในระดับหนึ่งให้เราฟังแล้วนะครับว่าที่นี่เขาคัดสรรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อต่างๆวัตถุดิบต่างๆใบกระเพราต้องคัดเกรด เอ มาเลยพิเศษเลยนะฮะสำหรับร้านนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็สดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันนะครับ
ความความเอ่อความสดใหม่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบ ต้องใส่ใจมาก
เป็นเรื่อง
แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยก็คืออย่างผมอะถ้าใครดูถ้าใครเคยดูรายการเชฟกระทะเหล็ก
ครับ
พี่อ่ำเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ย
ครับ
ตัวตัวแกเองเนี่ยแกแกเน้นว่าต้องมีคำนี้ขึ้นมาคือให้วัตถุดิบชูรสชาติให้ได้มากที่สุด
เอาละครับหลังจากที่เราไปลุยกันในครัวมาแล้วนะฮะคุณตังก็เป็นพ่อครัวเองเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสก่อนเนาะ
ใช่ครับเป็นพ่อครัว อ่ะ
อ่าเมื่อเช้าก็เพิ่งไปเมื่อเช้าเพิ่งไปอ่าตรวจ
ดีเหมือนกัน ดีเลยผมก็
เอทีเค
ตรวจมันเหมือนกันแล้วครับ
มานะครับเรียบร้อยดีหนึ่งขีดนะครับอ่ะอยากจะให้คุณตังนะฮะช่วยแนะนำเมนูนะฮะของทางร้านที่เป็น signature วันนี้เลือกมาสี่เมนูเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเมนูแรกนี่เป็นกระเพราเนื้อสับ
กะเพราเนื้อสับไข่ดาว
ไข่ดาวเนาะ
ก็คือเบสพื้นสุดของคนทานกะเพรา
อื
อ่าจะกะเพราหมูสับกะเพรา
ม
เอ่อเนื้อสับกะเพราไก่อันนี้แล้วแต่แล้วก็แต่ใครจะทานเนื้อสัตว์อะไร
ครับ
แต่อย่างของผมเนี่ยก็บอกอ่าตัวเนื้อเป็นเนื้อไดเอท
เป็นเนื้อไดเอท
อ่าเป็นเป็นเนื้อสับไดเอทอ่าจะมีมันปนอยู่ก็ใช้มันมาแล้วก็ผัดให้มันหอม
อ
อ่าแล้วก็จะผัดคั่วแห้งจะสังเกตว่ามันไม่มีน้ำมันออกมาแม้แต่หยดเดียว
ืม
ถ้าคนชอบถ้าคนชอบแนวนี้ก็ก็เชิญที่ร้านครับ
ไปวะ อืม
สองมา ถ้าเป็นเมนูเนื้อ
ครับ
ผมจะแนะนำตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็น
อันนี้อันนี้ก็เป็นเนื้อ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถอดนี่อ่า
ได้ครับ อ่านะเป็น เป็นคือเนื้อของทางร้านเนี่ยไดเอทหมดทุกตัว
อืมครับ
อ่าแต่ที่ว่าส่วนไหนเท่านั้นเองตัวนี้ตัวเนี้ยเขาเรียกถ้าคนไทยก็เรียกเรียกว่าเสือร้องไห้
เสือร้องไห้อืม
อ่าใช่ก็คือเนื้อติดมัน
ส่วนที่เขาไปทำน้ำตกอะไรอย่างนี้ป่ะอ่าครับครับ
อ่าใช่ครับคือมันจะมีมันแทรกอยู่ในเนื้อตัวเนื้อเยอะ
เนื้อพวกนี้คือเป็นเนื้อในไทยนี่แหละแต่เป็นเนื้อที่เรา
เนื้อในไทยนี่แหละครับร้านเราใช้เราไม่ได้บอกว่าใช้เนื้อออสไม่โกหกลูกค้า
คัด อืม
ก็คือเนื้อไทยนี่แหละเนื้อไทยก็ดีวันทุกวันนี้กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้อะ
ครับ
คือสมัยก่อนถ้าเกิดสิบกว่าปีที่แล้วครับ อ่าโคขุนพลยางคำ
อืม
คือเอาวัวไทยมาขุน
อืม
ขุน
ครับ
ด้วยอาหารด้วยด้วยการเลี้ยงแต่ก็ยังเป็นเนื้อไทยอยู่
อืม ที่มาของคำว่าโคขุนอ่าครับครับ
โคขุนใช่แต่พอเขารู้แล้วว่าวัวเราตัวเล็กกว่า
อืม
อืมแต่เราอ่ะเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครับ
อาหารเราอาหารของวัวพร้อม
อืม
ก็เลยเกิดการผสมพันธุ์วัว ทีนี้การผสมพันธุ์วัวเนี่ยเดี๋ยวผมขอขออนุญาตวาง
อ่าครับผม
การผสมพันธุ์วัวเนี่ยกว่าจะได้เลือดก็คือผสมพันธุ์แล้วก็ตกมาเป็นลูก
อืม
กว่าลูกมันจะโตก็อีกสี่ปีห้าปีถึงจะโตเต็มวัยพอผสมพันธุ์ได้อย่างเงี้ย
ครับ
คือตอนเนี้ยที่ที่เราทานทานอาหารกันเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
ถือว่าเป็นความโชคดีคือมันมันตกผลึกแล้วครับก็คือตอนนี้เราได้วัวที่ตัวใหญ่
อ๋อ
เลี้ยงในไทย
อ๋อ ครับ
เป็นลูกครึ่งนี่แหละเขาก็เลยเรียกว่าไทยเฟรนช์
อืม
อืมกรรมวิธีการทำก็คือการการ dry age มันอีกอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้มันนุ่ม
อืม
อืมทานง่ายไม่มีกลิ่น
อันนี้ก็จะเป็นของอ่าในส่วนของเนื้อ
อ่า ในส่วนของเนื้อเนื้อเนื้อเสือร้องไห้เนื้อติดมัน
เสือร้องไห้
อ่าตรงนี้
อ่า
อันนี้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 เป็นของของทางร้านผมเอง
อุ้ย จานนี้คือสุดๆอ่ะ
สูตรครับก็จะเป็นข้าวผัดแห้งๆอ่าครับ
ใครที่มาที่ร้านแล้วไม่อยากจะทานอ่ากะเพรา
ข้าวผัดดีๆใช่ใช่ ตัวนี้ตัวนี้ขายดีมากเพราะว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดก็จะก็จะได้ทานเนี่ยครับกุ้งเพราะว่าผมมีที่ดิวดีกว่าผมมีผมมีร้านที่เอามาแล้วมันสดมาก
อืม ครับ
ก็คือจะได้กินสดกรอบทุกวันนะครับอันนี้ขายดีมากบอกเลยตัดกับ
อืม อืม
เบส พริกน้ำปลานี่ต้องต้องต้องอยากให้มาลองอร่อยยันพริกน้ำปลาครับ
พริกน้ำปลา อืมพริกซอยหอม
อันนี้ก็จะพูดถึงเมนูสุดท้าย
อ่าครับ
แล้วก็เป็นเมนูเด็ดของทาง
ตัวนี้
เจ้าของแฟรนไชส์เขาด้วย
พิเศษมากๆครับเมนูนี้ครับ
อันนี้พิเศษมากๆครับก็คือ เป็นข้าว ผัดเนื้อ ข้าวคลุก ก็คือเรา
เป็นการเอาข้าวไปก็คือผัดกะเพราคลุกนั่นเองแต่มันไม่ได้จบแค่นั้น
ใช่ผัดกะเพราคลุก อ่าใช่
มันก็จะมีในส่วนของ
เนื้อท็อปปิ้งเป็นเนื้อสเต็ก
ท็อปปิ้งที่เป็นอ่า
ซึ่งไว้ทานกับทานกับไข่ดอง
อืม
อืมครับก็ลองลองต้องลองชิมดูครับว่าความอูมามิมันเป็นยังไงเขาจะเขาเจ้าของเขาคิดมาดีมาก
อืมเป็นความ
แต่แต่ข้าวเนี่ยก็คือจะแห้งไปทั้งหมดอะถ้าแต่ผมจะมีน้ำซุปอ่านี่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 เป็นน้ำซุปคอมบุของญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
ก็จะทานแล้วก็จะตัดเบสกัน กับกับกับรสชาติอาหารที่มันใช่ที่บางทีข้าวแห้งไปอาจจะแบบ
อืมมันจะกลมกล่อมพอดีใช่ไหม
เอ่ออะไรนี่นะฝืดคอ
ครับ
แล้วมีน้ำซุปร้อนๆตัก
เห็นบอกมีเครื่องดื่ม
โอ้มีมีมีครับ
ที่เราสามารถสั่งมาแล้วมาดื่มคู่กับอ่ากระเพราพวกเนี้ยมันจะดับความเผ็ดได้
ก็ ใช่ใช่ครับ
และได้ความหอมหวานชื่นฉ่ำนะครับ
พี่ชงมาเลยแก้ว
ก็จะมีเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวให้ทางร้านมาเสิร์ฟอีกทีหนึ่งเนาะอ่าตอนนี้ก็จะครบทั้งสี่เมนูแล้วนะครับผมร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับคุณตังครับ
อ๋อตอนนี้ตอนช่วงนี้ก็คือเปิดอ่าในในแอปนี่จะเปิดสิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มครับแต่
สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวผมอะคือช่วงนี้ก็อยู่ร้านตลอดเพราะฉะนั้น
อืม
กลางกลางคืนก็ตราบใดที่ผมยังอยู่ลูกค้าเข้ามาก็ก็ทำให้ทานนะครับถ้าอยากทานก็ทานื
อ มก็สามารถมา
ยังได้อยู่ถึงสี่ห้าทุ่มแล้วแต่เลยครับ
ถึงร้านได้
ใช่ครับแต่
แล้วถ้าลูกค้าที่ไม่สามารถมาทานที่ร้านได้มี Delivery ไหมตอนนี้
คือตอนนี้ ร้านเพิ่งเปิดเมื่อวันที่สี่อะครับก็ผมก็ยิงตอนนี้ก็คือดิวสองที่ก็คือมี
อ๋อเพิ่งเปิด อืม
ไลน์ แมน กับโรบินฮูด
ลงตัวยัง
สั่ง สั่งผ่านได้ครับก็คือ
อ๋อก็ก็ search เจอแล้วตอน นี้
search search ก็เจอครับ ไลน์ แมน กับโรบินฮูดนี่สั่งได้ละแต่ว่าตัว
อืม ก็เป็นสยามกะเพราเนื้อ ของของของสาขา
อ่าสยามกะเพราคาเฟ่ อ่าสาขาพระรามสามเนี่ยครับ
สาขาพระรามสามอ่าก็จะเจอ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ ทางทางแฟรนไชส์เขาก็มีอยู่สี่สาขากำลังกำลังจะเปิดอีกหนึ่งสาขาคือธนบุรี
อ๋อ ครับ
อ่าก็ก็เหมือนกันครับคือเขา มันเป็นแฟรนไชส์ทานที่ไหนก็จะรสชาติ
รสชาติเดียวกัน
เดียวกัน
ออกมาคือรสชาติเหมือนกันเลย
เพราะว่ามันเป็นเป็นสูตรของเขาแต่อย่าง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 เงี้ยก็อาจจะนิดนึงว่าเป็นเป็นเป็น
อ๋อที่เป็นสูตรที่ทางทางที่ร้านอืมคิดค้นขึ้นมานะครับ
อันนี้อันนี้ของผม อ่าใช่ใช่เขาจะมีแค่ที่ร้านผมแต่ถ้าร้านอื่นเขาก็จะมีเมนูมากกว่านี้นะครับก็จะมีกะเพราปลาสลิดกะเพราอะไรแล้วแต่แล้วแต่
อืม อ๋อการคิดค้นอืมอืมอืม
ใช่ใช่คืออย่างผมผมก็เลือก เลือกมาแค่เมนูที่ผมชอบและเป็นเมนู
ครับ
base พื้นๆ
อื
แค่นั้นเอง
ม
ครับ
ตอนนี้ก็นะฮะร้านก็เปิดมามาเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะมาเลยครับ
นี่ฮะเครื่องดื่มที่ผมพูดถึงนะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณตังช่วยแนะนำหน่อยอันนี้คือเมนูเครื่องดื่มอะไรฮะ
อันนี้คือ สยับบ๊วยญี่ปุ่น
อื
อ่ายี่ห้ออาไมนะครับ
ม
อ่าก็เป็นของรุ่นพี่ผม
อ่า
ซึ่งผมอ่ะเขา ได้เคยลองชิมละคือมันมันตัดเบสกะเพราได้ดีมาก
ครับ
ทานแล้วแบบ
อืม
เออเรียกไงเผ็ดๆอยู่เนี่ยครับเหงื่อท่วมๆอยู่เนี่ยเออพอทานเข้าไปปั๊บปุ๊บสดชื่น fresh
อือฮึ
แป๊บเดียวก็หายก็ต้องมันจะมีโซดา มีเลมอนแล้วก็ไซรัปบ๊วยญี่ปุ่นจะอยู่ด้านล่าง
ครับอืม
ก่อนทานก็แทงหลอดอย่างเงี้ยครับ
อ่าต้องคนนิดนึงเพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากัน
อ่านิดนึงนิดนึง เพื่อให้มันมันเข้ากัน
อ่า
นี่แล้วก็
มันก็จะรสชาติที่ชื่นใจเนาะ
แตกซ่าเป็นฟองเลยครับอ่ะลองอ่ะพี่พี่พี่แท็กลองทานดู
หอมหวาน อืม นะครับ อืม มันหอมบ๊วยอ่ะแล้วมันมีความซ่าของโซดา
ใช่ มันก็จะไม่มันมันก็จะมันใช่บ๊วยจีนนะครับก็คือไซรัปบ๊วยญี่ปุ่นมันจะหอมแบบหอมอ้วนๆเปรี้ยวใช่มีเลมอนช่วยตัด
อืม อืมมันหอมอ่ะแล้วมันก็จะเปรี้ยวออก อร่อยอร่อยอร่อยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันดับความเผ็ดได้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวต้องลองทานหลังจาก
ชื่นใจมากชื่นใจมากใครที่มาที่ ร้านนี้นะฮะต้องสั่งด้วยสำหรับเครื่องดื่มนี้นะฮะ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นเครื่องดื่มประจำร้านเลยดีกว่าพูดตรงๆครับผม
อื มนะครับ เดี๋ยวยังไงนะฮะมิสเตอร์แท็กต้องขอบคุณคุณตังมากนะฮะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้โอกาสรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยนะฮะได้มาถ่ายทำที่ร้านนะครับ
ครับพี่ โอ้โห ได้ครับเช่นกันครับพี่ครับขอบพระคุณพี่ที่มา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะฮะมิสเตอร์แท็กก็จะพาแฟนๆทุกท่านนะฮะเดี๋ยวไปลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเด็ดดวงแค่ไหนนะฮะแต่ผมดูจากหน้าตานี่คือผมแทบจะทนไม่ไหวแล้วสำหรับ
อ่าฮะ ได้ครับเชิญเลยครับ โอเคครับ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูครับ
ได้ครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่สำคัญนะฮะนั่นก็คือการมาชิมรสชาตินะฮะสำหรับร้านสยามกระเพราคาเฟ่นะครับผมเราจะเริ่มจากเมนูกระเพราเนื้อสับนะครับ อันนี้ก็จะเสิร์ฟมานะครับเป็นกระเพราเนื้อสับ ส่วนข้าวเนี่ยเขาคุณตรังบอกว่าเป็นข้าวที่เป็นข้าวของอินเดียนะครับเสิร์ฟมาพร้อมไข่ดาวนะฮะไข่ดาวนี่ก็จะเป็นยางมะตูมนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับกระเพราเนื้อสับนะครับผมอันนี้ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมเนื้อสับนะฮะมีข้าวที่เป็นข้าวอินเดียนะฮะที่เป็นข้าวคัดเกรดนะครับเสิร์ฟมาพร้อมไข่ดาวแล้วก็มีพริกน้ำปลาที่หั่นพริกนะฮะมานะฮะพร้อมกับน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีนะฮะเดี๋ยวผมขอชิมน้ำซุปนะฮะเพื่อเรียกน้ำย่อย อือหือ อืมมันมีความเป็นเกาหลีอยู่เนาะน้ำซุปแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาน นะฮะ เนื้อสับกะเพราเนื้อสับนะครับ อืม อือหือ คุณผู้ชมครับ คือสิ่งแรกที่สัมผัสเข้าไปในลิ้นนะที่แตะรสชาติได้เนี่ยคือมันหอมเนื้อนะฮะหอมมากๆนะฮะชูโรงเลยนะฮะสำหรับกระเพราเนื้อนะฮะส่วนข้าวก็กำลังดีนะฮะนุ่มนะฮะแต่ไม่แข็งแล้วก็เรียงเม็ดสวยด้วยเป็นข้าวอินเดียนะครับ โอ้โหอร่อยมากฮะจานแรก
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
เป็นกระเพรา
Love with
ตัวนี้จะเป็นส่วนของเนื้อเนื้อที่เป็นเนื้อของเสือร้องไห้นะฮะหรือหรือทางอาอาหารอีสานก็จะเป็นส่วนนี้เขาจะไปทำเป็นน้ำตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะ ติดมันหน่อยๆนะฮะน่าทานมาก นี่ฮะ เดี๋ยวจะขอชิมดูก่อนเลย อืม โอ้โหคุณผู้ชมฮะ คือความโดดเด่นของผัดกะเพราร้านนี้เนี่ยผมชอบในความเป็นเขาจะนำ รสชาติของเนื้อเนี่ยคือขึ้นมาก่อนเลยนะฮะคือจะหอมเนื้อมากนะครับใครที่กินเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเออมันถ้าใครที่ชอบทานเนื้อ เราก็จะได้กลิ่นเนื้อออกมาก่อนเลยนะฮะแล้วตามด้วยเครื่องกะเพราที่มันกลมกล่อมพอดีอะแล้วมันเผ็ดกำลังดีด้วยนะหรือใครอยากจะเติมความแซ่บความเผ็ดเข้าไปอีกนะฮะก็จะมีเป็นส่วนของอ่าพริกน้ำปลานะฮะก็จะหั่นอ่าพริกแล้วก็กระเทียมนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
ยังเต็มสิบอยู่นะฮะ อันนี้เราไม่ได้อวย
I'll fight for what I love with every breath.
กันนะ คือคือเราเราเราพูด ตามความรู้สึก
My past is filled with things I won't forget.
จริงๆว่ามันมันมันอร่อย นะครับแล้วเขา เขา
Use them all to push me to my
จุดเด่นเขาอะคือคือเขาใช้เนื้อให้มันเป็นประโยชน์นะฮะคือให้มีรสชาติของเนื้อที่นำก่อนรสชาติอย่างอื่นนะครับพอเรากินเราจะรู้สึกได้เสพกลิ่นเนื้อที่มันหอมละมุนมาก แล้วมาตามด้วยเครื่องของกระเพราที่เขาผัดมาเนี่ย มันกลมกล่อมแล้วมันพอดีจริงๆนะฮะอร่อยครับเมนูนี้ เต็มสิบจริงๆฮะ ดูในส่วนของเนื้อกุ้งตัวกุ้งนะฮะร้านนี้เขาคัดนะฮะเป็นกุ้งที่สดมากๆนะฮะ ดูซิว่ามันจะกรอบแค่ไหนอ่า นี่ฮะ กุ้งตัวโตมากนะครับ อืม อือหือ คือเนื้อกุ้งอ่ะมันหวานแล้วมันกรอบนะฮะ เอาละครับทีนี้ก็มาถึงพระเอกของงานนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ ข้าวคลุกกระเพรานะครับ อ่าก็ราดมาด้วย เนื้อสเต็กอีกทีนึงนะครับจะเสิร์ฟมาพร้อมไข่ดาวนะครับและที่พิเศษไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือไข่ดองนะครับ นะฮะมีไข่ดองเสิร์ฟมาด้วยนะครับทางเจ้าของร้านแนะนำวิธีการกินนะครับสเต็กนะฮะให้แหวะไข่ดาวออกมาก่อนอย่างนี้อ่าไข่ไข่ไข่ดองนะฮะ อ่ามันก็จะเกิดน้ำขึ้นมานะครับ เรามานะครับเอาเนื้อเข้าไปจุ่มนะฮะ จิ้มกับไข่ดาวนั่นเองนะฮะ อ่าไข่ดองประทานโทษครับ อ่า นี่ฮะให้เข้าไปจุ่มอย่างนี้นะฮะ จิ้มอย่างนี้นะฮะอืม เดี๋ยวขออนุญาต นี่เลย
เฮ้ย
อืม
ไข่แดงสุกไข่ดำ
มันก็จะ คลุกมาด้วยนะฮะไข่ดองนะฮะข้างในอย่างนี้นะครับ
ไข่แดงไม่สุกไข่ขาวกรอบ
อืม
ม่อน ไม่มีแดง
อืม คือเนื้อหวานมาก นะ แล้วมาเจอกับรสชาติของไข่ดองเนี่ยอืมมันพอดีอ่ะ อันนี้จะเป็นกระเพราคลุกนะฮะก็จะ ผัดมากับเนื้อสับนะฮะอีกทีนึงนะครับ อืม คือข้าวกำลังดีด้วยนะมัน มันไม่มันไม่นิ่มหรือว่าไม่แข็งนะมันกำลังเซ็ตตัวสวยๆอ่ะ อร่อย นะฮะ เอามาจุ่มนะฮะจิ้มกับ ไข่ดองนะฮะอันนี้เป็นไข่ดอง สเต็กเนื้อนะฮะอืม โอ้ยคุณผู้ชมฮะ อืม ครับผมนะฮะหลังจากที่มิสเตอร์แท็กนะครับชิมแล้วนะฮะรสชาติของอ่าผัดกระเพราต่างๆนะครับทั้งสามเมนูรวมไปถึงข้าวผัดกุ้งนะฮะ ของทางร้านสยามกระเพราคาเฟ่นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่ารสชาติไม่ธรรมดานะครับใครที่เคยกินผัดกระเพราอร่อยอร่อยร้านดังๆจากทั่วกรุงเทพหรือทั่วประเทศไทยแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่เคยลองกระเพราสยามกระเพราคาเฟ่นะฮะผมขอบอกเลยนะฮะว่าคุณจะต้องพลาดอะไรสักอย่างนะฮะในเรื่องราวของกระเพรา story กระเพราแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมาลองนะฮะแล้วคุณค่อย บอกให้ทุกคนรู้ว่ากระเพราร้านนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะอร่อยมากนะฮะวันนี้มิสเตอร์แท็กนะครับก็ เดินทางมาจนถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะหลังจากที่ชิมรสชาติผัดกระเพรานะฮะของร้านสยามกระเพราคาเฟ่นะครับก็ขอบอกเลยนะครับว่าสิบเต็มสิบจริงๆรสชาติดีข้าวดีนะฮะข้าวเรียงเม็ดเป็นข้าวอินเดียด้วยเขาคัดสรรนะฮะวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคือสดใหม่มากนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆนะฮะร้านเปิดตั้งแต่นะร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงอ่าสองทุ่ม นะครับของทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับใครที่มาก็แวะมาได้เลยนะฮะสำหรับอ่าสยามกระเพราคาเฟ่นะครับสาขาพระรามสามสาธุประดิษฐ์นะฮะร้านนี้เพิ่งเปิดมาวันนี้เป็นวันที่สิบหกนะฮะสิบหกวันแล้วที่เปิดมานะครับร้านนี้จะเปิดอีกยาวนานนะฮะรอคุณคุณนะครับมาท้าพิสูจน์ความอร่อยสำหรับกระเพราใครที่เป็นคอกระเพราไม่ควรพลาดนะฮะร้านนี้มิสเตอร์แท็กแนะนำเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะฮะแฟนๆนะฮะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยไว้ทาง YouTube Channel นะครับก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เราจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ